จังหวัดและก็สพเมืองสมุทรสาครนะครับเมื่อเช้านี้ได้ข้อกฎหมายและทางปศุสัตว์ทางกรมปศุสัตว์และกรมการค้าภายในได้ให้ความร่วมมือคือ5จุดทั้งหมดกำลังจะเข้าถึงที่หมายเข้าแล้ว4ที่หมายเหลืออีก1ที่หมายครับกำลังจะถึงครับซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติการพิเศษจากทางกรมปศุสัตว์ในชี้แจงในประเด็นข้อกฎหมาย
ในส่วนของการจัดชุดลงไปปฏิบัติงานนะครับ วันนี้ทั้งหมด 10 แห่งนะครับ ในส่วนของที่วางแผนไว้จะมีการนำสินค้าเนี่ยเป็นสินค้าซากสุกรนะครับเข้ามาจัดเก็บโดยเรามีข้อมูลทางลับนะครับ
เจ้าที่ตรวจอะไรเป็นไงฮะ
อ๋อครับ ก็คือ สำนักงานพนักงานฟาร์มสัตว์นะครับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสมุทรสาครครับก็จากที่ได้เข้าตรวจนะครับ ก็มีทั้งหมดสอง มีทั้งหมด2รายครับ ก็ที่มาฝากที่นี่ก็ห้องเย็นที่นี่เป็นห้องเย็นรับฝากนะครับ ก็จะมี BK Slaughterhouse BK Slaughterhouse เนี่ยเป็น โรงฆ่าสัตว์อีกเจ้าหนึ่ง แจ้งเคลื่อนย้ายมีใบเคลื่อนย้ายครบทั้งสองเจ้าครับสต็อกยอดคงเหลือมียอดออกนะครับ ส่วนเจ้าที่มาจากราชบุรีเนี่ยเพิ่งเข้ามา 12 มกราคม
ที่นี่เป็นจระเข้นี่เป็นตรงส่วนไหน
เป็นส่วนสะโพก
อันนี้ทำไมต้องเก็บส่วนพวก
อ๋อคือ เขาจะมาในรูปชิ้นส่วนสุกรนะครับชิ้นส่วนสุกรก็คือทุกชิ้นส่วนเลยครับอันนี้เราเอาเป็นตัวอย่างให้ดู ส่วนของ BK เนี่ยเนื่องจากเขาเป็นโรงฆ่าเพราะฉะนั้นเขาจะมีทุกส่วนเลยครับทั้งขาทั้งหัวทั้งมัน มาด้วยครับ
เห็นว่าถ้าเกิดว่าถ้าเขาวิ่งบอกว่านี่ว่าถ้ามาจากราชบุรี10เจ้าอย่างผมให้ราชบุรีเช็คตรงองค์ของมาตรงไหมมาลงตรงนี้
เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเกิดท่านเป็น
อ่า
อย่างเงี้ย
ใช่ บอกว่าราชบุรี10 เจ้าผมสั่งราช อย่างเงี้ยนะฮะมันจะได้ง่ายนะเพราะว่าเวลาประชุมจังหวัดผมว่าหรือว่าทางนี้ลงเสนอที่กระทรวง
คือผมถามนิดหนึ่ง
แล้วให้
ค่ะ
ในกรณีที่อย่างเช่นที่แล้วทางพาณิชย์รู้ได้ยังไงว่า ปกติก่อนที่จะมีกรณีนี้เกิดขึ้นว่าเขา เก็บไว้จำนวนเท่าไหร่อันนี้เขาต้องมีบัญชีของเขาแล้ว พาณิชย์ ก็นานๆครั้งมาตรวจอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
โดยปกติเรากำหนดจะต้องมาตรวจห้องเย็น ทุก6 เดือนค่ะท่านเป็นการสุ่มตรวจนะคะแต่ว่าเป็นการสุ่มตรวจเนี่ย
เพราะฉะนั้นทางพาณิชย์ก็จะรู้ข้อมูลของแต่ละห้องเย็นว่า
จะเป็น ค่ะ
จำนวนฝากเท่าไหร่อะไรมันมีข้อมูลอยู่
มันมีข้อมูลที่ห้องเย็นก็จะต้องส่งรายเดือนค่ะ
คือต้องคู่กับปศุสัตว์นะเช่นเคลื่อนย้ายข้ามจังหวัดเนี่ยมันต้องขออนุญาตปศุสัตว์ อะไรเงี้ยใช่ไหมฮะมันต้องจังหวัดนิดนึงฝากอย่างนี้นะ
ได้
บูรณาการที่จังหวัดทีมไปแล้วเราก็ขอความร่วมมือเขาอยู่
จังหวัด ใช่
ค่ะ
ถ้าทางโรงงานเขา
ค่ะ
ช่วยกัน
เยอะค่ะที่
ผมรู้ว่ามี10 กว่าโลไม่เยอะกว่านี้
มี 10 กว่าค่ะ
โอ้เป็นพันแล้วครับ
10 กว่าโลอ่ะห้องเย็นน่ะ
มันมีส่วนใหญ่
มันเป็นแค่อาหารทะเลด้วยไง
จะ